โอ้ย อยากได้มอไซค์จังเลย
ดาวยิงครับ ดาวยิงสูงสุด เอ้า เอ้า ดาวยิงสูงสุดครับ ไป เตะไป เตะไป โอ้ย ลง ลง ลุกขึ้น ลุกขึ้น
เหมือนได้กินสดเคารพธงชาติอะ
ไปแล้ว นักเลี้ยงบอลไปแล้ว เลี้ยงบอลไปแล้ว อย่า อย่า แพ็คแมน อย่า ให้น้องเตะ ถอย ถอย ให้น้องเตะ เอาไปไหนล่ะ <laughs> ไม่เล่น ไม่เล่น เตะ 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 แพ็คแมนหยุด
คนเรามีอยู่แค่นี้เองอะ
เตะเลย เตะเลยลูก เตะเลย เตะเลยครับ เตะเร็ว เร็ว เร็ว มาเร็ว เคน เคน มา เตะมา เตะ เตะมาเรื่อย มาเรื่อย ครับ มา มา พ่อเตะด้วย เอามา วางลง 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 วางลงเลย วางลง เอาวางลง เอาลงให้พ่อเตะ จึ๊ก พ่อเตะนะ จึ๊ก เอาเตะเลย พ่อเตะแล้ว เร็ว พ่อเตะแล้ว เหนื่อยเหรอ เหนื่อยเหรอ เหนื่อยนั่งพักก่อนนะ มา เตะมา มา เตะมา เตะมา <laughs> มา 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 วางลงนะ พ่อวางลง ปึ้ง เตะเลย เตะ โอเค มาเรื่อยๆ